กะว่าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเนี่ยมันมีแอปเปิลตรงนี้มันออกลูกด้วยนะคะทุกคน แอปเปิลกำลังออกลูกเล็กๆนะคะ ลูกมันจะรสชาติเป็นยังไง เอาลูกนี้แล้วกัน เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแล้วก็ฝาดด้วยนะ จิ้มเกลือ พริกเกลือนะ อร่อยเลย ไม่ใช่ดอกมะลินะคะทุกคน น่าจะเป็นดอกแอปเปิลแดงนะคะ ลูกเล็กๆอะค่ะ นี่มันเป็นดอกต้นคริสต์มาสนะคะ อันนี้คือดอกเหมือนบ้านเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นดอกมันนะคะ แถวแม่น้ำที่ไหลผ่าน เสียดายนะคะ ช่วงนี้เห็ดไม่ออก แต่ป่านี้ก็ไม่ค่อยมีเห็ดหรอกค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานเลาะไปตรงนู้นนะวนไปหนึ่งรอบนะคะจำได้ว่าคราวที่แล้วนะคะ เราเคยมายืนอยู่ตรงนี้กับเพื่อนค่ะ ก็มาเดินเล่นกันอากาศดีมากเลยทุกคน ต้นอะไรก็ไม่รู้นะแต่ดอกก็จะออกแปลกๆนะ ในป่านี้ยังมีป่ามีต้นไม้อีกมากมาย ฟัง มีนกด้วยเห็นตัวอะไรไหมคะไม่รู้